สวัสดีครับ วันนี้พบกับทีมงาน A Auto Sale อีกครั้งหนึ่งนะครับพี่ วันนี้ผมจะพามาดู Mitsubishi Pajero นะครับพี่ คันนี้นะครับพี่เป็นตัว Elite นะครับ Edition เนาะ บอกได้เลยว่าคันนี้สุดมากสุดยังไง เดี๋ยวพาไปดูครับพี่ นี่นะครับพี่ Mitsubishi Pajero คันนี้นะครับพี่ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ คันนี้พิเศษยังไง เราไปดูกันครับผม คันนี้นะครับพี่ ก็อย่างที่บอกเนาะว่าคันนี้มันพิเศษมากๆจริงๆ เดี๋ยวผมพาไปดูข้างในก่อนเนาะว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ครับคันนี้ multifunction ครบนะครับพี่ เนาะ multifunction ครบ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับพี่ เบาะหนังนะครับ แล้วก็ พิเศษกว่านั้นคือเป็นเบาะคู่หน้าไฟฟ้านะครับพี่ นี่ฮะ เบาะคู่หน้าไฟฟ้าเลยนะครับ คันนี้ปี สองพันสิบเก้า นะครับ มี Paddle Shift ให้ นะครับ ไมล์เจ็ดหมื่นนะครับพี่คันนี้ ไมล์เจ็ดหมื่นนะครับ ข้างหลังก็กว้างมากนะครับพี่ ข้างหลังคือกว้างมากนะครับ นี่ฮะ ผมพาดูเนาะ ข้างหลังคือกว้างมากนะครับ คันนี้นะครับ ไม่แพงอย่างที่คิดนะพี่เนาะ ออกใหม่น่าจะประมาณล้านเจ็ดนะครับพี่ แต่ว่า ซื้อกับผมนะพี่ คันนี้ ประมาณล้านสองพี่ เนาะ ประมาณล้านสองนะครับ และด้านพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือ ด้านหลังนะครับพี่เป็นระบบไฟฟ้านะครับ เป็นระบบไฟฟ้านะ เราสามารถเตะตรงนี้ได้เลยนะครับพี่ นี่ฮะ เราสามารถเตะตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ครับพี่ เตะปุ๊บปิดเปิดเองนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้มือแตะเลยนะพี่ นี่ฮะ ด้านหลังก็สามารถพับเบาะได้แบบนี้นะครับ นี่เลย พอเราปิดแล้วก็เตะได้นะพี่ ชึบ นี่ฮะ เตะได้ครับ นี่ เป็นยังไงพี่ ชอบไหมเอ่ย ปาเจโร่คันนี้บอกเลยว่าโคตรสุด นะครับ สุดมากนะครับพี่ เนาะ ก็ถ้าใครอยากได้คันนี้นะครับพี่ ถ้าใครอยากเป็นเจ้าของเจ้าตัวนี้เนาะ โทรมาได้เลยนะครับ ที่ ศูนย์หกห้า สองสองแปด เก้าเก้าศูนย์สาม นะครับพี่ หรือโทรมาที่ ศูนย์แปดแปด หกสองหก สองแปดสองสี่ นะครับ ตอนนี้เราก็มีโปรโมชั่นเนาะ ต้นกล้าแลกแสนนะพี่ ก็ผมขอต้นกล้าสิบต้นเนาะ ไม่ว่าจะเป็นต้นมะม่วง ต้นสักหรือต้นสายเขียวเรานะฮะ สิบต้นนะครับพี่มาแลกเงินแสนได้เลยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับพี่ฝากกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์กันด้วยนะฮะ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับพี่ สวัสดีครับ